สวัสดีครับ นี่คือ video blog ตอนที่ สามสิบเอ็ด ของ ที ที Sound Consultant นะครับ ผมโตติงต๊องเป็นคนทำเช่นเคยนะครับ ในตอนที่ สามสิบเอ็ด นี่จะเป็นตอนต่อนะครับ สุดท้ายแล้วแหละของ video blog ที่เป็นเซตของเรื่อง feedback เรื่องของไมค์หอนนะครับ ในตอนที่ผ่านๆมาผมได้อธิบายถึงรูปแบบการเกิด feedback นะครับ แล้วก็วิธีในการเกิด feedback ว่าโอเค ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วเราอยู่ในจุดที่เป็น audio audible delay or reverb หรือจะเป็นจุด end of feedback หรือจุด blah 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 อะไรอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยใน video blog ตอนนี้ผมจะเอาการใช้งานจริงนะครับ ก็คือเป็นเคสที่เกิด feedback นะครับ หรือว่าอยู่ในส่วนของการใกล้จะเกิด feedback จากการใช้งานจริงมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปถึงตัวอย่างในส่วนตรงนั้นนะครับ ผมต้องขอแจ้งก่อนว่างานนี้นะครับ เป็นงานที่ผมเข้าไปสนับสนุนไมโครโฟนสำหรับวิทยากรให้เท่านั้น ผมไม่ได้มีหน้าที่ในการควบคุมเสียงหรืออะไร ดังนั้นผมไม่สามารถที่จะ วิจารณ์ได้ว่าคุณภาพเสียงในงานเป็นอย่างไร และมีอะไรบกพร่องอะไรไปบ้างนะครับ นอกจากส่วนที่ผมรับผิดชอบนั่นก็คือไมโครโฟนนะฮะ แต่สิ่งที่ผมสามารถพูดให้ทุกท่านได้ฟังได้คือ ขั้นตอนหรือว่าข้อจำกัด โดยสังเขปของสถานที่นะครับ ซึ่งจะทำให้มันเกิดปัญหาอย่างที่ทุกท่านกำลังจะได้ดูหลังจากที่ผมพูดจบนะครับ โอเค สถานที่จัดงานเนี่ยเป็นโรงหนังครับ แน่นอนว่าโรงหนังเนี่ยไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะสำหรับการ amplify เสียงสดสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอย่างนี้ครับ โรงหนังเนี่ยตำแหน่งการวางลำโพงก็ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนชาวบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าลำโพงคู่หน้าทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังจอแกอาจอเงินครับ ขนาดของห้องเนี่ยจะเป็นรูปร่างทรงสี่เหลี่ยม แน่นอนว่าถ้าเกิดคุณไปยืนอยู่ในตำแหน่งที่วิทยากรเขายืนอยู่ในในในงานนี้นะครับ คุณจะเจอการ slap back แบบ echo แบบตีกลับตรงๆจากด้านหลังห้องเลย เพราะว่าตัวแนวของผนังเนี่ยมันเป็น shape อ่ามันขนานกันอย่างพอดิบพอดีนั่นเอง มันเกิดเป็น standing wave นะครับ ส่วนสิ่งที่ทุกทุกท่านได้ยินอยู่ใน live stream หรือในคลิปวิดีโอที่ผมเอามาเปิดนะครับ มันจะเป็นการดึงดึง feed ของ Mixer Board เข้าไปโดยตรงนะครับ แล้วก็เอาเข้าคอมพิวเตอร์เพื่อที่ส่งขึ้นไปเป็นเป็น Facebook Live นะครับ ดังนั้นเนี่ยลักษณะการเชื่อมต่อมันจะเป็น unbalance ทั้งระบบนั่นเอง จึงทำให้มีเสียงจีและมีเสียงรบกวนต่างๆตามมานะครับ อ่ะ งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือ
สวัสดีค่ะ
ในตัวของวิดีโอเนี่ยเริ่มแรกเลยเนี่ยผมอยากจะให้
ยินดีต้อนรับนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน
ทุกคนดูส่วน
โอ เค เอ็ม ซี Innovate Talk
ของอ่า เอ็ม ซี ก่อนนะครับ
Innovation Series
เอ็ม ซีผมจำชื่อไม่ได้แล้วต้องขออภัยนะครับเป็นมืออาชีพมากๆนะครับแล้วก็มนุษยสัมพันธ์ดีด้วย
ตอนโลกอนาคตของโลกออนไลน์ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็มาดีกันค่ะพวกเราที่ที่โรงภาพยนตร์พารากอนคอมเพล็กซ์
รายเอ็ม ซี รายนี้นะครับ
ตรงที่ แปดเท่านั้นนะคะที่มาร่วมกันประสบการณ์ความคิดค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเรายังมีผู้ที่รับชม
ค่อนข้างที่จะรู้ดีว่าเวลาที่ขึ้นบนเวทีในสถานที่ต่างๆที่ไม่เหมือนกันเนี่ยเขาจะต้องเล่นกับไมโครโฟนยังไงนะครับเขาต้อง project เสียงมากขนาดไหน
งานดีๆค่ะผ่านมาทางช่องทางของโอ เค เอ็ม ซี ด้วยกันนะคะ ท Facebook Live เองก็ดีค่ะ
ทำให้ สิ่งที่เขาพูดออกไปเนี่ยค่อนข้างที่จะ
โอเคเอ็ม ดี Inspire แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะคือโอเคเอ็มดี
ได้ยินและมีความคมชัดอย่างที่ทุกท่านได้ยิน
ดอททีวี
นะฮะ
ซึ่งวันนี้นะคะทุกท่านที่นี่จะอยู่กับดิฉันชนวัจนานนท์ตลอดทั้งวันเลยค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆนะครับก็คือเสียงของเอ็มซีนะครับ
สำหรับงานในวันนี้ โอเค เอ็ม ดี The Knowledge Talk The Knowledge Innovation Series นะคะ
ผมจำได้แล้วครับ ชื่อชนวัฒนานนท์นะครับ
ก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะ
ค่อนข้างที่จะชัดนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเสียง delay reverb หรือ Echo ของห้องเข้ามาเลยถูกไหมครับ
แล้วก็เช่นเคยค่ะ อยู่ภายใต้การดูแลนะคะ ของ โอเค เอ็มดี สำนักงานพัฒนาและบริหารองค์ความรู้องค์การมหาชน
ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่า ตัว
ซึ่งทาง โอเคเอ็มดีเองค่ะก็มี
ธรรมชาติของไมโครโฟนแบบ dynamic นะครับที่จะไม่
ความเห็นนะคะที่มองว่าการเปิดพื้นที่การเปิดโอกาสค่ะ
ที่ดูแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยไว ต่อเสียงที่อยู่ห่างไกลออกไป นะครับ แล้วก็รวมไปจนถึงการ
ให้ทุกคนได้มาแสวงหาความรู้โดยเฉพาะกับคนไทยรุ่นใหม่
project เสียงของ พิธีกรซึ่ง
การเปิดพื้นที่
มีอย่างคมชัดแล้วก็คงที่ตลอดเวลาทำให้
ในการจุดประกายความคิดให้กับคนที่มองเห็นถึงความสำคัญ
คนที่เป็น Sound Engineer ไม่จำเป็นต้องเร่ง gain สูงสัญญาณก็มาเหลือพอจนกระทั่งสามารถขยายได้อย่างที่ได้ยินนั่นแหละครับ
ของนวัตกรรม Innovation รวมถึง knowledge ความรู้ และคนนี้เองค่ะที่ต้อง
ซี เอ็น เอ็น เอาพูดตรงๆเขาก็เชียร์ฮิลลารีคลินตันนะครับเป็นปฏิปักษ์อยู่แล้วนี่พูดตรงๆเอ่อบอกว่าซีเอ็นเอ็นเนี่ยเป็น
อ่ะ ตอนนี้นะครับก็จะเป็นวิทยากรท่านแรกนะ
เป็น
ครับ
fake news
วิทยากรท่านแรกเนี่ย
พูดต่ออีกนิดหนึ่ง
จะเริ่มใช้ไมค์ ISOMAX แล้วนะฮะก็คือเป็นไมค์ของทางผมนั่นเองนะครับ
บอกว่า BuzzFeed คือขยะ อันนี้ไม่ได้มาว่าว่าด่าทรัมป์หรืออะไรนะแต่จะพูดให้เห็นภาพว่าสมมติ
เนื่องจากว่าตัว ISOMAX ที่เอาไปใช้ในงานนั้นนะครับ จะเป็นไมโครโฟนประเภท Omnidirectional เนื่องจากว่าจำเป็นที่จะต้องสลับเปลี่ยนระหว่าง
หลับตาคิดเป็นท่านผู้นำของเรา ด่าสำนักข่าวสักสำนักข่าวหนึ่ง ด่ามาคุณเป็นสำนักข่าวปลอม
วิทยากรแต่ละท่านนะครับโดยที่เราไม่ได้รับข้อมูล fitting ของเขาล่วงหน้าก็คือ
แล้วจู่ๆพูด The Standard ด้วยเป็นขยะ
ความสูงแล้วก็รูปหน้าหรืออะไรก็ตามที
ผมคงภูมิใจ ภูมิภูมิใจคือแสดงว่าเขาเห็นเรา
นะฮะ ทำให้ แน่นอนครับว่าไมโครโฟนที่เป็น Omnidirectional อย่างที่ผมเคยพูดไปมาในวิดีโอบล็อกตอนก่อนนู่นนะฮะ
อันนี้พูดในแง่ความ impact ไม่ได้พูดความถูกต้อง นั่นหมายความว่า ซีเอ็นเอ็น กับ BuzzFeed ขนาดโดนัลด์ทรัมป์ออกมาจากปากเขาพูดให้ความสำคัญ
ก็คือมันจะ มีบุคลิกเสียงในการรับเสียงรอบทิศทางนะครับข้อดีของการใช้ไมค์ Omni เนี่ยกับ
เท่ากัน เกลียดเท่ากันนะ จะว่าอย่างนั้นก็ได้นั่นหมายว่าในต่างประเทศความ Impact
ลักษณะอย่างนี้ก็คือว่า จากที่เห็นคือผมไม่จำเป็นที่จะต้อง
ของสื่อออนไลน์กับสื่อหลักเนี่ยแทบจะเท่ากันไม่ต่าง
โฟกัสหัวไมค์ไปที่ มุมปากมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราโฟกัสไปไปที่มุมปากมากเนี่ย
นะครับเพราะฉะนั้นนี่น่าจะตอบคำถามได้ว่าความ Impact คืออะไรไปก่อนครับเดี๋ยวการบินเยอะไป
มันจะทำให้เกิดเสียงพรึบได้นะครับมันจะพรึบลง
ทีนี้ เวลามีน้อยผมไปอย่างเร็วนี่คืออย่างที่บอกหน้าหนังสือพิมพ์นะครับ
headset ทุกประเภทมีหมดครับ ดังนั้นเนี่ยไมโครโฟนประเภทที่เป็น omnidirectional เนี่ย
แต่ว่ามีคำถามอีกคำถามคนก็ถามว่าเอ๊ะ
มันจะมีข้อดีตรงที่ว่ามันสามารถวางให้เหลื่อมจากมุมปากได้แล้วก็รับเสียงเท่าเดิมนะครับ
แล้ว culture of content ในเมื่อ content มันเปลี่ยนใช่ไหมครับจากหน้าหนังสือพิมพ์ย้ายมาสู่ออนไลน์
Gain for feedback แทบไม่ต่าง แต่สิ่งที่จะกลับเข้ามา
วัฒนธรรมของมันเปลี่ยนไปรูปแบบของมันเปลี่ยนไป
เป็นข้อเสียก็คือ Echo ของสถานที่อย่างที่เราได้ยินนะครับ
มีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างไหม นะ
ไมค์ที่เป็น omnidirectional เนี่ยจะทำให้
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมสรุปมาเองนะครับคือ consumer behavior ของพฤติกรรมบนโลกออนไลน์ผมพูดอย่างนี้ผมบอกว่า
เสียงหรือว่าระบบเสียงของเราเนี่ยอยู่ในจุดที่ มันเป็น audible delay or reverb อยู่เกือบจะตลอดเวลานั่นเองจะไม่เหมือนกับไมค์
แม้จะเป็นผมคน เดียวกันนะครับเคนนครินทร์ อ่านหนังสือพิมพ์สมมติผมเปิดปุ๊บ
เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ที่ เอ็มซีหรือพิธีกรถืออยู่
ไทยรัฐ ผมจะเป็นคนแบบหนึ่ง
นะครับ
ให้กับคุณเคนนครินทร์วรรณกิจไพบูลย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณเคนยังอยู่บนเวที เพราะว่าเชื่อว่ามีหลายคนค่ะมีคำถาม วันนี้อยากจะถามนะคะก็สามารถยกมือถามคำถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวทีมงานจะส่งไมค์
โอเคนะครับสิ่งที่หลายๆท่านเนี่ยน่าจะเริ่มสังเกตได้เนี่ยจากการที่พิธีกรขึ้นมาบนเวทีนะครับนั่นก็คือไมค์สองตัวในขณะนี้เนี่ยถูกใช้งานพร้อมกันนะครับถ้าเกิดว่าเราฟังจากฟีดดีๆเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยจากที่ไมค์พิธีกรที่มันแทบจะไม่ได้อยู่ใน audible delay or reverb หรือมันไม่ได้รับเสียงก้องของห้องอะไรเข้ามาเลยเนี่ยทำไมทำไมมันถึงเริ่มก้องขึ้นนะครับ นั่นเป็นเพราะว่ามันมีไมโครโฟนที่มีความไวสูงกว่า หรือว่าไวต่อเสียงรบกวนมากกว่า หรืออาจจะต้องเร่งด้วย gain ขยายที่สูงกว่าอยู่ในงานด้วยนั่นเองนั่นก็คือไมโครโฟนที่วิทยากรหรือคุณเคนเนี่ยเขาใช้อยู่นะครับ ทีนี้ไมโครโฟนตัวไหนในระบบเสียงเดียวกัน ใช้ gain เยอะที่สุดในขณะนั้น และมีเสียง feed กลับมาพวก audio พวก reverb delay echo อะไรพวกนี้ครับ ยิ่งดังขึ้นไปเท่าไหร่ตัวนั้นเนี่ยมักจะเป็นตัวที่ มีโอกาสที่จะเป็นตัวการของการหอนนะครับ
ทึมของ Facebook ที่คุณเคนพูดถึงก็คือทำให้มีความสุดโต่งทางการเมืองมากขึ้นเพราะว่าคิดว่าคนอื่นเห็นเหมือนเราเนี่ยครับ เราจะมีวิธีแก้ไขตรงนี้ยังไง แล้วก็ คิดว่าสำเร็จไหมครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะครับหลาย ๆ ท่านน่าจะพอได้ยินแล้วนะครับว่ามันจะเริ่มหอนแล้วนะครับ
แล้วก็เป็นคำถามที่สื่อเองก็พยายาม
ปัญหาการหอนในรอบนี้เนี่ยเกิดจากการเปิดไมโครโฟนตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นไมโครโฟนสำหรับ
อยากหาคำตอบเรื่องนี้ ถ้าพูดอย่างนี้ต้องย้อนกลับก่อนว่าสื่อออนไลน์มีความรวดเร็ว
คิวแอนด์เอ ซึ่ง ยังไม่ได้เอามาทดสอบพร้อมกันนะครับว่าเปิดพร้อมกันแล้วเนี่ยระบบจะมี gain before feedback มากพอหรือเปล่านั่นเอง
บอกแล้วสื่อออนไลน์เนี่ย แชร์แชร์ไลฟ์อีเวนต์กันง่าย นะครับเพราะฉะนั้น อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องนึกถึงไว้ก็คือว่าไอ้ความคิดเห็นที่แตกต่างทางการเมือง
ทีนี้ไอ้ตรงที่มันว่องและหยุดว่องและหยุดเนี่ยครับนี่นะฮะคือจุดที่เป็น edge of feedback นะครับ
ไม่ใช่สิ่ง ต้องบอกนี้ก่อน และ ใครที่บอกว่าสื่อต้องเป็นกลาง
เกิดจากเสียงที่มัน
ผม
loop เข้ามาพวกเสียง reverb delay echo ที่มาจาก
ผมไม่เชื่อผม ยืนยันตรงนี้เลยไปคัดลอกกี่ครั้งก็ได้
จุดข้างล่างนะฮะที่เป็น audible delay or reverb ที่ผมพูดถึงในวิดีโอตอนก่อนนะครับ
ผมไม่เชื่อว่าสื่อต้อง เป็นกลางสิ่งที่สื่อจำเป็นต้องมีก็คือ ต้องมีความน่าเชื่อถือ
มันเริ่ม loop มากแล้วครับ
นำเสนอข้อมูล
จนกระทั่งเจอ
ความจริงไม่บิดเบือน
เป็นความถี่ก้อนหนึ่ง
ซี เอ็น เอ็น เชียร์ทรัมป์ไอ้ไม่ใช่เชียร์ฮิลลารี
นะครับซึ่ง มันกำลังจะหอนนั่นเอง
เชียร์ เชียร์เต็มที่แต่นำเสนอข้อเท็จจริง
ทีนี้ถ้าเกิดว่าหลาย ๆ คนสังเกตเนี่ยตรงที่มันว่องและหยุดว่องและหยุดเนี่ย
นะครับนี่คือตัวอย่างที่ดีนะครับในอเมริกา เมื่อกี้ให้ดูนะอาร์
มันมีระยะความยาว
ที ของรัสเซียหรือว่าแม้แต่
นะครับ
Fox News นะ
ความยาวตรงนี้เนี่ยจะสัมพันธ์หรือแปรผันตรงกับสถานที่
ก็เชียร์ทรัมป์ เขาเชียร์คนละฝั่งแต่สิ่งที่เขาทำคือนำเสนอข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ยิ่งสถานที่ก้องขนาดไหน เวลาว่อง มันก็จะว่องยาวกว่ามันจะหยุดนั่นเอง
ตรงนี้ไม่ดีบ้างแต่ความนำนำเสนอข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีข้อมูลบิดเบือนที่
นะครับ ดังนั้นผมสามารถที่จะสรุป
ผมพูดตรงๆว่าในเมืองไทยมันมี
ปัญหาการหอนในครั้งนี้ได้ว่าเป็นการหอนแบบ non proximity นั่นเป็นเพราะว่า
มันมีการยุแยงมีการเสียดสีมีการใส่คำ ทำให้คนเกิดอารมณ์ร่วม
ลำโพงไม่ได้กระทำกับไมโครโฟนโดยตรงจนเกิดการหอน
คนจะแชร์เรื่องต่อเมื่อเกิดอารมณ์เขาไม่ได้แชร์เพราะ
แต่มันเกิดจากการกระทำของห้อง
เขาไม่ได้แชร์เพราะ news คนแชร์คนแชร์เพราะ story
ส่วนหนึ่งด้วย
คนแชร์เพราะ emotional ที่มี
นะครับ เอาละครับก็คือจบ
เพราะฉะนั้นคำถามไอ้คำตอบผมจะตอบนี้ก็คือว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดหนึ่งคือสื่อ
วิดีโอ สาธิตแล้วนะครับแล้วก็ในตอนที่
จะต้อง
สามสิบสองเราก็จะมาพูดถึงอะไรที่มันมากกว่า
มีความน่าเชื่อถือ นะครับที่ยึดมั่นในข้อเท็จจริงคุณจะเชื่อถือใครก็ได้ไอ้ไม่ใช่จะเชื่อจะ
การหอนกัน ครับผม